สบายดีทุกคนมื้อนี้ Mee สิมา ก้อยเป็ด สู่พ่อกับแม่กินเนื่องจากว่า หยุด งาน
ที่ได้บ่รู้จักแดงนะ ยันว่าบ่ได้ว่าสิมาถามมึงเด้อ
เห็นงามเห็น จะฟาร์ม ก้อยเป็ดมัน
มึงคือว่าคือว่าป้าไปแต่หึงน่าจะหมดของกู เห็นแว่นพุ่น เป็นลูกสูบไม้พุ่นดิน มันควัน
อืม ขออย่าไปใกล้ๆ มื้อนี้ก้อยเป็ดจ้าคุณพ่อ ฆ่าเป็ด
ไปยัง
สู่กินมางาน
มันมียัง
มื้ออื่นก็กลับไปเฮ็ดงานคือเก่าต้ม บรรยากาศอยู่นา
คือว่าหาผู้ผู้วันมาบอก
ก็สิประมาณนี้
ให้มานะเนี่ย
ลมพัดเย็นสบาย
ถ้าผู้ใจทั้งกับผู้
อยากพาไปเบิ่งสวนมะเขือ สิไปเก็บผักหอมใส่ก้อยเป็ด อันนี้ก็หนองสระของเราแต่ก็บ่ได้ปล่อยปลาดอก ต้นมะฮุ่งปลูกเป็นแถว เลยค่ะ เฮา กกมะเขือ กกมะฮุ่งก็ปลูกเป็นแถว เด็กน้อยมาใจสาย นี่ สวนมะเขือของเราปลูกอยู่คันคูเนาะ เด็กมา นี่ บรรยากาศยามแลง เราจะไปเก็บผักหอม เก็บไปเอาอันถ้วยไปใส่ผักหอมไปเอาคู่ก็ได้กระซ้ำไป กระซ้ำไปแต่เอากระซ้ำน้ำอันไอ้ปอยอีไอ้ปองไปไอ้ปอยไป เออเอาคู่ค่ะ อันนี้คือนานผักหอม ผักเสริมของเฮา เสริม อันนี้ก็ผักหอม ต้นมะเขือพร้อม ปลูกมะเขือ นี่ก็คือผักบง มีเด็กน้อยมานำ เก็บผักหอม ใส่ลาบเป็ด งามงาม เก็บจี้เก็บ เก็บพัก
หกหก สองห้องก็หกเสาเลย ที่สองเสาได้สามห้อง <laughs> ได้สามห้องแล้วถึงจะได้ง่าย คือ เนี่ยได้เครื่องใหม่มาเลยเครื่องเสาใหม่ยุคนั้น
อย่าลืมซอยผัก
เอาก็น้ำมันเหมือนน้ำเงินเลย
นี่ เบิ่งผักหอม
กินดื่นจะไปซื้อเสา
นี่ผักหอมเฮาก็งามงาม ใส่กับก้อยผัก
เดี๋ยวจะไปซื้อเสาเอาไป รับเสาให้ นักเฮ็ดไม่ว่าจะเฮ็ดว่างนั่น
ซอย
ว่าเขาบ่งโกยอะไร ว่างโกบุ น่ะว่าง ไปที่เนี้ยไปพูดได้ มันทำบังไว้น่ะบังนางซะคอเห็นตรงหน้าได้ มันคือจะนี้ได้ยินคอเห็นตรงหน้า ไปที่ยับขึ้นนี่แล้ว ยับขึ้นทางหลังนี่ มาออกมาเชียงไพ่นี่เนี่ยทางหลังย้ายขึ้นทางหลัง
ซอยผักหอม
ฉันว่าเชียว
เอาที่ย้ายไปเรื่องนี่แหละ
ใส่เลย
ย้ายได้ ได้เสามากก่อน เครื่องมันพอแล้วเครื่องมันเครื่องลุ่มเครื่องเครื่องพอ จางซอยพ่นน่ะเด็กโพ่บนละ พ่อละนั่งแต่เสา ก่อนมึงจางซอยพ่นได้จอหน้าเนี่ยหาบนหาเสียนบนหาเสียนหา มีจางซอยพ่นนั่นเดี๋ยวก็มีนั่ง จางซอยคือ พ่อเครื่องมันเครื่องลุ่มเครื่องเครื่องพ่อว่า นี่เบิดเฮือนถูก นั่งแต่เสามัน
ก้อยเป็ดจ้ะ
ใจเสาแล้วก็ตั้งขึ้นแล้วก็เครื่องไม่ใช่
ลืมใส่อัน ใส่ลายบ่แม่ปีนี่
เป็นเฟรมเลย มีหลักชี หลักชีที่พ่อหนู
เต้นเดียวนึงที่เสียดาย
รถไหลแบบ เอามาบอกการตี
ก้อยเป็ดสปี
ตัวก็เอาไม่สิไปให้เข้าโก้เหรอ ว่าสิมาลงให้เข้าโก้เพื่อ แบบเบิดของคนเบิด
ต้มเป็ดจ้า ลาบเลือด ก้อย โอ้ย เป็นตาแซ่บ ขี้มือล้วนๆ